สวัสดีค่ะไนท์ค่ะ คลิปนี้ไนท์ก็จะมาแชร์ประสบการณ์การไปทำบัตรประชาชนแล้วก็ทำพาสปอร์ตนะคะที่สต๊อกโฮมนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าไนท์อยู่ไนท์อยู่ที่จริงแล้วไนท์อยู่เกือบทางใต้นะเกือบทางใต้ของสวีเดนเนี่ยที่จริงอ่ะถ้าไนท์มีอ่ะก็เรียกอะไรอ่ะถ้าไนท์มีอ่ะบัตรอ่าประชาชนที่ยังไม่หมดอายุอ่ะที่จริงก็จะคือจะไปทำที่อ่ะเดนมาร์กเนี่ยมันจะใกล้กว่าเนาะแต่ที่สำคัญคือของไนท์เนี่ยของไนท์คือบัตรประชาชนหมดอายุ ดังนั้นเนี่ยคือต้องไปทำบัตรประชาชนก่อนถึงไปทำอ่ะถึงจะทำอ่ะพาสปอร์ตไทยได้นะครับเพื่อนๆขาเนาะทีนี้ไนท์ก็ได้จองนะไนท์ก็ได้จองอ่ะคืออ่ะจองทำบัตรต้องทำบัตรอ่าทำบัตรใหม่ก่อนนะคือทำบัตรใหม่คืออ่ะไนท์จองไว้เก้าโมงครึ่งเนาะแล้วก็ทำพาส พาสปอร์ตก็คืออ่า สิบเอ็ดโมงเนาะคือวันเดียวกันเลยวันเดียวกันเลยนะครับเพื่อนๆขาเนาะ ทีนี้ ไนท์ก็คือไนท์ก็คือไปอ่าไปวันอาทิตย์นะคือจองวันจันทร์ไปวันอาทิตย์คือไปนอนที่สต๊อกโฮมหนึ่งคืนนั่นเองว่าไงคือนายก็จองโรงแรมที่ใกล้มากนะใกล้จริงๆใกล้ อ่าสแกนดิกพาร์คเนาะสแกนดิกพาร์คใกล้กับสถานทูตไทยที่สุดนะว่า <coughs> ขาเพื่อนๆขาคือสะดวกเนาะคือเดินไปแบบว่าเออเดินไปประมาณหนึ่งนาทีสองนาทีก็ถึงนะอยู่ใกล้ๆกับสถานทูตนั่นเองนะเพื่อนขาเนาะคือเอาที่สะดวกแล้วกันเนาะ <coughs> ขอโทษครับ คือนายก็พอถึงเวลานะคือถึงเวลานายก็ไปแบบว่าไปอ่ะเขาเปิดนะเขาเปิดเขาเปิดคืออ่ะเก้าโมงเนาะเขาเปิดประตูเก้าโมงนั่นเองเนาะพอเปิดเก้าโมงคือนายก็ไปนะไปเก้าโมงเสร็จก็ไปกดบัตรคิวนะแต่คือบัตรคิวเสร็จคือ แต่คือนายคือไปกับว่าก็เรียกลูกสาวของแฟนคือไปติดต่อด้วยไงคือโอเคเขาก็คือติดต่อก่อนนะคือป้อนนายยังไม่ถึงเวลาไปถึงก็กดบัตรคิวเพราะว่าไปถึงก็กดบัตรคิวปกติเนาะ ก็คือนายก็รอเวลาจนถึงเก้าโมงครึ่งเนาะเก้าโมงครึ่งเสร็จก็คือโอเคเจ้าหน้าที่ก็เออเรียกไปทำบัตรก่อนนะของนายคือในกรณีของนายคือนายก็มีบัตรนะบัตรคือบัตรไม่ได้หายอะไรนะคือบัตรแค่หมดอายุเนาะคืออ่าทำบัตรคือของนายคือไม่เสียค่าใช้จ่ายนะถ้าเราอ่ะมีบัตรแล้วก็ไปทำบัตรใหม่บัตรประชาชนเนี่ยจะไม่เสียค่าใช้จ่ายเนาะ ก็มีแค่กรอกเอกสารนะก็คือแบบว่าปริ้นเอกสารมาแล้วก็มากรอกนะกรอกให้เสร็จเอ่อกรอกให้เสร็จจากบ้านก็ดีคือเราไม่ต้องไปนั่งกรอกที่นู่นนะเพื่อประกาศที่นู่นเขาก็มีนะมีแบบฟอร์มให้นะที่สถานทูตก็คือเขาก็มีแบบฟอร์มให้ถ้าเราแบบว่าไม่ได้ปริ้น <coughs> ไม่ได้ปริ้นแล้วก็ไม่ได้กรอกคือเราไปนั่งกรอกที่นู่นก็ได้เนาะ แต่ของนายคือปริ้นแล้วก็มากรอกให้เสร็จคือจะได้แบบว่าเตรียมเอกสารไปให้ครบนั่นเองเนาะ ทีนี้เสร็จก็คือก็คือของนายคือโชคดีคือแบบว่ามันไม่มีคิวตอนเช้าในอ่าทำพาสปอร์ตเนาะก็เลยเจ้าหน้าที่บอกว่าพอทำอ่าพอทำอ่าบัตรเสร็จเนี่ยคือส่งให้เขาได้เลยนะเพราะเขาว่างไงเพราะเขาว่างคิวว่างนะในในในก็เลยแบบว่าไม่ต้องรอถึงสิบเอ็ดโมงนะครับเพราะว่าคือเจ้าหน้าที่ใจดีมากเจ้าหน้าที่ใจดีคือแบบว่าคุยเมาท์มอยกันโอเคใจดีนะทำก็คือปกตินะทำบัตรก็คือปกติคือถ่ายรูปพิมพ์ลายนิ้วมือนู่นนี่นั่นเนาะ อ่าแต่คือรอบัตรเสร็จพอรอบัตรเสร็จก็คือ โอเค ทีนี้ก็เขาก็ส่งไปให้ทำอ่ะ อ่าหนังสือเดินทางนะของไนท์คือทำพาสปอร์ตใหม่ก็คือสิบปีนะไนท์เลือกคือสิบปีนั่นเองบ้านขานะเลือกเลือกสิบปีนะส่วนเอกสารต่างๆก็คือไปดูได้ในเว็บไซต์ก็มีไม่มีมีมีอะไรไม่มากก็คือมีพาสเก่าของเรานะพาสเก่าพาสเก่าเสร็จก็คือถ่ายเอกสารของพาสเก่า แล้วก็มีแบบฟอร์มแบบฟอร์มรู้สึกว่าถ้าเป็นนะหนังสือเดินทางเนี่ยจะมีสอง สอง สอง สองใบนะคือแบบฟอร์มที่เราต้องกรอกเนาะแล้วก็ถ้าเราจะส่งทางไปรษณีย์คือมีอ่ามีซื้อซื้อก็เรียกซื้อซองนะซื้อซองติดสแตมป์หรือว่าซื้อซองแบบว่าติดแบบว่าลงทะเบียนนะ อ่าของ PostNord นะของนายคือซื้อก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าโครนนะอ่าหนึ่งร้อยกรัมเพื่อนขานะถ้าติดสแตมป์ก็คือเห็นเห็นพนักงานคุยกันคือมันราคาขึ้นนั่นเองนะของ PostNord นะเพื่อนขาเนาะก็ไม่มีอะไรมากมายนะเพื่อนขาของนายคือราคาพาสปอร์ตก็คือสิบปีนะเพื่อนขาสิบปีก็คือ ห้าร้อยห้าสิบโครนครับเพื่อนขาคือจ่ายทางสวิตนะจ่ายผ่านสวิตนั่นเองนะก็เหมือนเดิมก็คือพาสปอร์ตคือทำอะไรก็ไม่ไม่ไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้ยุ่งยากแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวคือมีการพิมพ์พิมพ์ลายนิ้วมือแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็สแกนม่านตานะเพื่อนขาคือ อ่าของไนท์คือไม่ใช้เวลาจริงๆใช้เวลาจริงๆคือไม่นานนะแต่คือของไนท์คือรอระบบระบบล่มก็คือแบบเออก็นั่งมอมอยกันคือนู่นนี่นั่นนะเพื่อนขานะตอนแรกคือตอนแรกนายคิดว่านายคงจะไม่ได้ทำเพราะว่าระบบล่มของอ่าทำบัตรนะเพราะว่าถ้าเราไม่มีบัตรประชาชนเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะทำพาสปอร์ตได้นั่นเองนะตอนแรกก็เลยโอ้นะบอกว่านายก็ตอนแรกคือแบบ คือสงสัยต้องมาอีกครั้งแน่เลยนะเพราะว่ามันระบบมันล่มนะระบบมันยังอ่าของทำอ่าบัตรนะมันไม่ขึ้นนะทำไปทำมาโอเคได้แก้ไขได้ง่ายง่ายกับบ้างครับคือเจ้าหน้าที่ใจดีอ่ะช่วยเหลือคืออ่ะก็เรียกอะไรให้คำแนะนำตรงนี้นั่นคือโอเคคือไม่แบบแบบว่าเจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่ใจดีแนะนำคือคือง่ายด้วยง่ายคือไม่นานจริงๆแล้วคือไม่นานนะไม่นานคือแป๊บเดียวก็คือทำบัตรก็ประมาณสิบนาสิบห้านาทีนะที่จริงคือมันเขาจะเป็น อ่าแต่ละแต่ละแต่ละ book ก็คือสิบห้านาทีแต่วันนี้วันนี้ไหนไปคือเขา book ไม่เยอะนั่นเองนะมี book ว่างนะ ก็เลยได้ทำไปแบบแป๊บเดียวก็คือประมาณเก้าโมง เก้าโมงครึ่งก็ประมาณสิบโมงกว่าก็คือไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงก็คือทำสองอย่างก็คือเสร็จเรียบร้อยนะครับว่างานนี้คือนายมาแชร์นะนายมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการไปทำบัตรประชาชนแล้วก็พาสปอร์ตไทยนะครับที่สวีเดนนะครับสถานทูตไทยสวีเดนนะแล้วก็มันก็อยู่ในใจกลางเมืองนะใจกลางเมืองคือแบบว่าโอเคอยู่แบบว่าเออนะเลือกโรงแรมที่ใกล้ๆนะคือมันจะไปไปได้ง่ายนะเพราะนายก็อยู่ทางใต้นะนายต้องไปนอนที่นู่นหนึ่งคืนนั่นเองนะครับเพื่อนขานะคะก็คือมาแชร์เฉยๆค่ะ